พัชชาครับมีหนังสือด้วยเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ใช
นะครับเราต้องถามก่อนแล้วกันเรื่องราวของเพลงครับช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
่
นี่แหละค่ะ ก็นอกจากก่อนความโชคร้ายมาเยือนที่เล่าให้ฟังบังหน้าบังหน้า
ครับ
ฮะ
<laughs> ก่อนความโชคร้ายมาเยือนเล่าให้ฟัง แล้วก็คือมีหนังสือเล่มนี้ด้วยค่ะ เป็น Pocket Book ซึ่งเสร็จมาพร้อมๆกันกับปล่อยเพลงเลยก็
อืม
เป็นหนังสือที่พูดถึงความฝันคือส่วนใหญ่คนจะมองว่านักล่าฝันก็มักจะเจอกับฝันดีเนาะเพราะว่าก็ได้ทำอย่างที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่จริงๆแล้วระหว่างทางมันยังมีแบบหายนะและฝันร้ายที่
เออมันต้องมีเรื่องราวอะไรแหละมันก็ตั้งหลายปีเนาะ
ซ่อนอยู่
อืม
ใช่ค่ะ จริงค่ะ จะทศวรรษแล้วค่ะปีหน้าจะครบ10 ปีแล้วนะคะ
เอ อ
แป๊บเดียวเอง ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> เนี่ยมันมีเรื่องที่อยากจะเล่าว่าแบบเราเจออะไรบ้างที่บางทีคนที่อยู่ในมุมมองของผู้ชมเขาอาจจะไม่เห็น
อ้าว อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้พัดยกตัวอย่างอันนี้คือแบบ
อืม
ถ้าอย่างพัดทำงานมา9ปี เรายังเจอกับ Gift Angle บ่อยขนาดเนี้ย
ครับผม
อ่า
แล้วในแต่ละซิงเกิลน่ะพัดต้องออกไปโปรโมทเพลงแต่ละเพลงงานแต่ละงานซ้ำๆกันกี่รอบ เพลงหนึ่งเพลงพัดร้องซ้ำกันกี่ครั้งช้าไปไหมเธอพัดร้องมาแล้วกี่ร้อยรอบ
อืม
แล้วพัด อยู่กับมันยังไง
เออทำยัง
อืม
พัดมีความสุขยังไงกับมันอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไงให้
ก็เล่าอยู่ในเล่มนี้ด้วย
อืม อืมเล่มนี้เปิดมาเจออะไรบ้างครับ
เปิดมา
เรื่องราว
เจอลายเซ็นพัชชาก่อน <laughs> ไม่ใช่
อะไร
เรื่องราวของพี่พัด
แต่ว่ารับรองว่าอ่านไม่ยากพัดเขียนเอง
อ่า อันนี้เขียนเองเลยไหมครับ
อันนี้เขียนเองแบบทำแบบทำงานแบบนักเขียนเต็มตัวเลยค่ะ ก็คือมีการส่งต้นฉบับ
อืม
edit proof อะไรกันประชุมมากมายก็ อ่านไม่ยากค่ะ แล้วก็ขอบคุณภาพประกอบน่ารักน่ารักด้วยอันนี้น่ารักมาก จริงๆก็อยากจะวาดเองแต่ skill ยังไม่ถึงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แรงบันดาลใจในการทำหนังสือเล่มนี้ครับ
แรงบันดาลใจเหรอคะ ก็นอกจากแบบตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าจะเล่าแค่เรื่องสนุกสนุกเหมือนเป็นเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเช่นแบบ
อืม
อืม
ยกตัวอย่างอันนี้ไม่ได้เล่าไว้ในนี้แต่ว่าเช่นแบบเอ้ยตกเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเกิดอะไรขึ้น
เออควรนะ
แต่ตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะเล่าแค่นั้นเคย
พี่เคยตกเวทีป่ะ
ครับ
อิมแพคด้วย
เหรอ อุ
เฟียว้ปะ
ยลงมาเลยข้างล่างเลยป่ะ
<laughs> ส้นหักด้วย <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ใช่
นี่มันคือความโชคร้ายใช่ไหมครับที่เขาเรียกอ่าอ่าอ่า
มันตอนแรกตั้งใจว่าจะเล่าแค่เป็นช็อต
อ่า
ซึ่งแบบเป็นเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมา แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมันเหมือนกับพอเริ่มต้นเขียนแล้วเราเริ่มต้นได้กลับไปนั่งคุยกับตัวเองอะค่ะ นั่งคุยกับตัวเองตอนอายุ20อะ
แต่แบบ ความจำพี่ต้องดีมากเลยนะเพราะว่ามันเป็น detail แบบ
สนุกสนุก
ใช่
เล็กๆเล็กๆเล็กๆ
ต้องเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วพอปรากฏว่าพบว่านอกจากได้เล่าเหตุการณ์แล้วเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง หลังจากเริ่มต้นมาเป็นนักล่าฝัน มันก็เลยเหมือนกับใส่ วิธีการ พัฒนาทัศนคติของตัวเองให้มีความสุขกับ สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่มากขึ้นลงไปด้วยพัดก็เลยเชื่อว่าแบบ
อืม
มันไม่ใช่แค่ฝันร้ายของนักล่าฝันเท่านั้นหรอก ก็คือสำหรับผู้ฟังสำหรับคนอ่านทุกๆคนก็อาจจะเคยเจอฝันร้ายที่คล้ายๆกัน
อืม
อย่างเช่น เป็นผู้หญิงที่จะต้องเจอ เรื่องการบ้าแบรนด์เนม
อืม
อืม
<laughs> เราจะยังไงเราแบบอยู่กับมันยังไง
วิธีการจัดการกับมันยังไง
จัดการกับเงินตัวเองยังไง
เออ
จัดการกับหนี้เลยยังไง หรือว่าเรื่องความอ้วนเขาก็เขียนนะ
อืม
หรือแม้แต่เรื่องความโสดเนี่ย ก็เขียน
อืม
หมดเลยเล่าหมดเลยว่าแบบเราแบบเราโอเคไหมกับความโสดแล้วเรารู้สึกกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะที่พี่ตุ้ยเนี่ยเป็นคนชอบอ่านอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้พี่ตุ้ยอ่านแล้วเป็นยังไงมั่ง
เหรอ ผมอ่านไป
เอาใกล้ๆตัวเลยเหรอ
เมื่อกี้ไปอ่านอยู่คลื่นนู้นอยู่ท่อนหนึ่งแต่เมื่อกี้เดี๋ยวนะ
เรื่องนัก
อ้วน
ลดความอ้วน
ผมชอบ
พระชาเคยอ้วนมาก่อนนี้ก็
เคยอ้วนตอนออกจากบ้านเอฟมา
อืม
ตอนนั้นหนัก60
ไปทำยังไงครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว
ค่ะ ใช่อยู่ในนี้
อืม
ค่ะก็ลองอ่านดูว่าแบบเราตอนแรกอะแพทคิดอย่างนี้ด้วยนะพอตอนที่แพทหนัก60อะแพทรู้สึกว่าทำไมหรอฉันตัวแค่นี้แล้วฉันร้องเพลงไม่ได้หรอ
อืม
แล้วถ้าฉันผอมแล้วมันจะทำให้ฉันร้องเพลงเพราะขึ้นไหม
อื
เออเออ
มอ่า
คำถามเนี้ยมันมี
ตกลงฉันเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยเหรอ
คำตอบ อะไรใช่ใช่แบบเราเป็นนางแบบหรอหรือว่าเราเป็นนักร้องทำไมหุ่นทำไมเอว24
อ่า
เน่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 
ถึง มีอิทธิพล
ผมซื้อตรงนี้ผมชอบ
อ่า
เจ็บน่องยังไม่เท่าเจ็บใจน้ำหนักที่เพียรพยายามลดไปมันไม่ได้ช่วยให้น่องเราเล็กลงเลยเหรอ
อืม
โอ
วงเล็บสุด
้ โอ
วงเล็บสุด้
ย
เล็บ
คืออันท่อนนี้เลยใช่ไหมที่พี่
ผมชอบตรงนี้
ที่ชอบ
ตุ้ยเปิดซื้อเลย
เพราะมันคล้องกันมันคล้องกัน
อืม
เจ็บน่องยังไม่เท่าเจ็บใจน้ำหนักที่เพียรพยายามลดไปสละไมจะใจ
เอ้ย
นะ
อ่านให้ถูกสิ
เห็นไหม ใจกับไม้ไปนะมันไม่ได้ช่วยให้น่องเราเล็กลงเลยเหรอ
อ่า นี่วิชาภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบตรงมันคล้องกัน
อ่า ค่ะค่ะ
ครับผมหนังสือเล่มนี้หาซื้อได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ก็ตามร้านหนังสือทั่วไปทั่วประเทศเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับ วันนี้เอามาฝากพี่เอด้วย 3เล่มค่รับพร้อมลายเซ็น
ใช ค่ะ ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับผมใครที่อยากได้อย่าลืมด้วยละกันเล่มหนึ่งก็
100 กว่าบาท
ต้องบอก
เก็บตังค์2
นะครับ
อาทิตย์ได้เล่มหนึ่งแล้วค่ะ
ได้หลายอย่างได้เรื่องราวของพัชชา
ค่ะ
อยู่ในนี้ด้วยเล่มนี้ด้วยโอ้โหต้องปรบมือให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยครับแม่
ค่ะ
วันนี้มาถึง Gift Angel ครับหลากหลายท่านบอกเอ้ยเดี๋ยวฝากเสียงร้องสดๆไว้
กรอบแกรบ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  อ่า
น่าจะสะดวกเนาะนะครับเริ่มจากลูกโป่งเลยดีกว่านะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
ครับ
เริ่มจากพระลูกโป่งอ่ะ
เอาเพลงช้าเพลงช้าเพลงช้าก่อน
พระอะลูกโป่ง
ฮะ ตั้งตัวไม่ติดเลยค่ะ
นี่คือซิงเกิลสดๆครับที่ Gift Angel ชื่อซิงเกิลว่า
ความจริงแค่เมื่อวานค่ะ
ครับผม
โอเค เธอเป็นเพียงความจริง แค่ในเมื่อวานที่มันยังเลือนลาง ในใจของฉันเป็นเพียงภาพในอดีตที่ฉันยังคงกอดเก็บเอาไว้ โอ้ ไม่ใช่ความรักทำเราเสียใจ แต่เป็นเพียงเรา เอง ไม่ทิ้งไม่ยอมปล่อยมันให้ไป รู้แต่ยังไม่เข้าใจ ทำไมมันยังรักเธอ
นี่
ช่วยกันลูกโป่งแล้วมีความสุขค่ะ น้องร้องเพลงแล้วป้านั่งฟังเพลิน
ป้านะ
เออ
พี่ตุ้ยก็พยายามจะเคาะให้แต่ว่านิ้วพี่
นะ
ช้าไป
ต้องระวังนิดนึงนะ
มาช้า
เออเดี๋ยวพี่จะเอานิ้วชี้เคาะไม่ดีนะ
มันจะเสียนิ้ว
เดี๋ยวจะซุดเดี๋ยว
ลืม
เลย
จะซุด
เราจะซุดไปอย่างนั้นนะครับพัชชาครับซิงเกิลล่าสุดครับสดๆที่กิฟต์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเพลงว่าก่อน
ก่อนความโชคร้ายมาเยือนค่ะ
จะมาเยือน
ขอบคุณที่รักกันจริงก่อนเธอจะทิ้ง กันไปขอบคุณที่ใช้เวลากับฉันมานานขนาดนี้ได้จดจำเรื่องดีๆก่อนปล่อยมือเธอไปเสียที ก่อนความโชคร้ายจะเข้ามาเยือนตรงนี้ อย่างน้อยก็เคยได้รักกัน
นี่ และซิงเกิลต่อไปครับเป็นเพลงเร็วครับชื่อเพลงว่าจากพี่ตุ้ยด้วยครับ
เริ่มค่ะ
น้อยเงิบเหมือนจะกัดเขางานเขาเจ้าเอ๋ยเพิ่งจะรู้ตัว
นิ้วชี้นิ้วชี้
ไม่เคยคิดเธอจะต้องกับฉันอย่างนี้เสียเลยก็คิดไปตั้งไกลแล้วไงสุดท้ายต้องมาเสียใจ
เจ็บนิ้วเจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว
เจออย่างนี้ใครจะไปทำตั้งตัว มันเจ็บใจใครไม่เจอก็ไม่รู้เลือไปเลย
เง ไป
ใครไม่เจอพี่ตุ้ยวันนี้ไม่รู้ว่าเงียบเป็นยังไง
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ
อาการเอิบ
นะครับ ในทั้งสามท่านครับเป็นนักล่าฝันนะครับจากเวที
ค่ะ
True Academy ด้วย
Academy
Academy
นะครับ
Fantasia
Fantasia
ต้องฝากให้กำลังใจน้องๆรุ่นใหม่ด้วยครับที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงครับ
ไม่ว่าคุณจะฝันอยากเป็นอะไรหาตัวเองให้เจอครับแล้วทำมันให้ได้แล้วมันยังไม่ได้ก็รอไว้ครับเพราะเขาขีดไว้แล้ว
นี
ต้องรอด้วยใช่ไหม่ นะครับพัชชาครับให้กำลังใจน้องๆรุ่นใหม่เลยครับ
ทำเต็มที่ค่ะแต่เป็นเต็มที่แบบที่คิดถึงวันพรุ่งนี้ด้วย
อืม
ในทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าพารู้สึกว่ามันเหมือนแบบคนเราอ่ะมันมีพลัง100อ่ะแต่ว่าบางทีพอใจมาแล้วเราจะแบบกดไป120 104แต่พอ
อ่า
คือมันเยอะเกินไป
มา ใช่ให้โดยที่บางทีแล้วก็ลืมไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีพลังเหลือนะคะก็ออมแรงไว้แล้วก็ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงจิตใจแข็งแรงแข็งแรงค่ะจะได้สู้ได้นานๆไปให้ถึงฝัน
เกียร์โต้
พัชชากับพี่ตุ้ยเป็นรุ่นแรกๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
รุ่นที่
ขอบคุณสำหรับคำว่ารุ่น
สาม
3
แรกๆค่ะ
สองครับ
เขาเรียกว่าเราขอใช้คำว่ารุ่นลึกแทน
เป็นคนปีลึก
เป็นคนปีลึกปีลึก
ตอนนั้น
ปีสองปีสาม
พี่ตุ้ย
ค่ะ
มีกำลังใจอะไรถึงได้ไปประกวดในคราวนั้นครับผมเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมเหรอ ชอบร้องเพลงแค่นั้นแหละแล้วเราก็เอาตัวเราไปให้เขาดูแค่นั้นนะครับ
โอ้ชอบร้องเพลง
นี่ใส่เสื้อผ้าไปก็เอาตัวไป
ผมใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบธรรมดาธรรมดาเนี่ยคือตัวเรา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่คือตัวเราเลยนี่คือไลฟ์สไตล์ของเราเลย
เราไม่ตกแต่ง
อืม
เราตอนนั้นพี่ตุ้ยมี วาดฝันไหมว่าเฮ้ยเราต้องเข้าไปถึงที่ห้องนี้
ไม่คิดเลยเราขอแค่ได้เข้าไปทำในสิ่งที่เราอยากทำแค่นั้นเองได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนี่
ที่ห้องนี้ไม่คิดเลย โอ้ ครับผมนี่นะครับหลังจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้หลากหลายคนรู้จักกับพี่ตุ้ยเยอะขึ้น
ครับผม
ครับผม
ก็ได้ตามสิ่งที่เราคิดครับแล้วก็หลังจากที่มันได้ปุ๊บมันก็เหมือนนับหนึ่งใหม่เราก็ต้องมานั่ง รักษามันเอาไว้ให้นานที่สุด
นี่นะครับการเข้าวงการบันเทิงอาจจะเป็นเรื่องง่าย
ครับ
ค่ะ
แต่อยู่ให้นานนั้น
เป็นโจทย์
ยากกว่า
ตายแล้วอยากจะมีแฟนเลยเนาะ
ที่ยากค่ะ
อะไรนะ
จีบให้ติดจะง่าย
ทำไมมันไปเล่นกันวะ
เออจีบให้ติดง่ายแต่รักษาให้อยู่อาจจะยากนะ
ใช่ไหม
ได้
ลูกโป่งครับลูกโป่งเป็นซีซั่นที่
สี่ค่ะ
สี่
4ครับ
ค่ะ
ก็ซีซั่นนั้นสนุกแล้วก็เข้มข้นมาก
อืมใช่ค่ะก็มีหลายคนที่โด่งดังนะจากซีซั่นนั้นค่ะ
นะครับ อืม
อืม
ครับผมฟังเพลงครั้งแรก แฟนเก่าของลูกโป่ง
แฟนเพื่อน
แฟน
แฟนเพื่อน
แฟนเพื่อนจะเป็นเพลงเก่าโอเค
แฟนเพื่อนลูกเพลงเก่า
ค่ะ
เพลงดังมากต้องยอมรับเลย
ขอบคุณค่ะ
อยู่ในอันดับหนึ่งของคลื่นวิทยุหลายสัปดาห์เลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะก็หวังว่าเพลงนี้จะกลับมาโด่งดังนะ
อ่า
กลับมาเปิดเมื่อไหร่ก็มีคนขอเข้ามานะช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับลูกโป่งมาก็บอกขอเพลงแฟนเพื่อนหน่อยนะครับ
ค่ะ
ลองฟังเพลงความจริงแค่ในเมื่อวานดูนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อาจจะชอบกว่า
เป็นแนวเดียวกันนะอืม
แนวเดียวกัน
แรงบันดาลใจในตอนนั้นในการประกวดครับ
คือลูกโป่งแบบมีความมั่นใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราอยากเป็นนักร้อง
อ่า
แล้วก็ลูกโป่งเนี่ยประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ12อ่ะ
ค่ะ
จนถึง 15แล้วก็หยุดไปเข้ามหา
อืม อืม
ทุกแบบไล่ไปทุกเวทีเลยนะ
ลัย ทุกเวทีทุกที่ทุกที่ทุกไปหมดก็อย่างที่พี่ตุ้ยบอกถึงจะขีดไว้แล้วแต่ถ้าเราไม่พยายามไปเลยไม่พยายามเลยอ่ะ
อืม
มันไม่มีทางไปถึงจุดที่จะขีดไว้ได้นะคือการมีโชคกันมันต้องบวกกับความพยายามด้วยเ
อืม
ใช
หมือนที่พร่สวรรค์ก็ต้องบวกกับพรแสวง
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะรอให้แบบวันหนึ่งโชคมาหล่นทับใส่
อืม นั่งนิ่งๆไม่เคยร้องเพลงแต่อยากเป็นนักร้องมันก็ไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่อย่ารอโอกาสดีกว่า
ใช
ใช่
เราต้องวิ่งเข้าหาโอกาส
่
ต้อง
ถูก
โอกาสค่ะ
นะครับนี่คืออีกหนึ่งมุมมองนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าตอนนั้นนะครับที่ลูกโป่งไปประกวดด้วยนะครับแรงบันดาลใจในตอนนั้นนะครับท้ายสุดแล้วครับวันนี้ก็สนุกสนานกันมากครับทั้ง3 ท่านต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันพี่ตุ้ยแล้วก็
ค่ะก็ไปประกวด ค่ะ ค่ะ
พัชชาลูกโป่งด้วยครับเดี๋ยวให้ฝากทิ้งท้ายครับกับชาวอุดรด้วยสำหรับ3ซิงเกิลนะครับที่มาฝากกันไว้ที่
ค่ะ
Gift Angel ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากมายครับผม
ค่ะก็ฮะ
ครับ
ฮะเอาดูไปเลย
เข้ามาเลยครับ
ขอบคุณมากมายครับผมกับ
ขอให้ฝากซิงเกิล
ทุกกับการต้อนรับทุกครั้งของจังหวัดอุดรนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ
เออ ใช่
Gift Angel น่ารักทุกคนครับขอบคุณมากมายครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณที่เลี้ยงข้าวไม่ใช่ เอ๊ะไม่เกี่ยวเนาะ
ขอบคุณที่พานั่งฮาเล่
เออ เนาะ มีเป็น
ที่ นี่เป็นอะไรที่ได้มากกว่านะ
ใช
คือนอกจาก
อ่า
่
ไม่ได้มาสัมภาษณ์แล้วคือยังได้ไปกินข้าวในแบบในแต่ละครั้งก็ไปแต่ละที่ไม่เหมือนกันยังมีการทัวร์รอบเมืองคืออะไร
ได้เที่ยวได้ทัวร์รอบเมือง
อืม
เนี่ย
น่ารักสุดๆค่ะ
เออน่ารักมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็นี่แหละฝากซิงเกิลของพวกเรานะคะถ้าสมมุติว่าที่นี่เปิดเราจะได้กลับมาทัวร์ที่นี่
ใช่ค่ะ แล้วถ้าไม่เปิดอ่ะ
เออก็จะมาอยู่ดีค่ะ
ต้องมาให้เปิดให้จนได้
ก็จะมาซื้อค่ะ
เดี๋ยวเรา รอลูกโป่งมานั่ง
หาเล่
ฮาร์เลย์อีกรอบ
มาเลย
ยังทัวร์ไม่ทั่วเมืองอุดรเลยเนี่ย
ค่ะ
ใช่แค่ครึ่งเมืองค่ะรู้สึกจะวนรอบหนึ่ง
ใช่ไหมครับก็วันนี้ขอบคุณครับทั้ง3ท่านด้วยมีโอกาสพูดคุยกันใหม่ที่ Gift Angel นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ